ทักทายพี่น้องตอนบ่ายๆค่ะ เอาเก็บผักเก็บหญ้านำกันเลาะพี่น้องเลาะ พี่น้องพามาเก็บผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง นี่ อยู่กอข้างบ้าน สวยๆค่ะพี่น้อง นั่นน่ะกอเพิ่นกอบักใหญ่ผักบุ้งข้างฮั้วขึ้นแล้ว งามๆหักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หักตบก่อน บ่ทันได้มีเมนูในหัวอยู่พี่น้องแต่ว่าสิเก็บก่อนเห็นมันข้างบ้านมันออกมามันงามนะพี่น้อง นี่เบิ่งแหน่ มีแต่ต้นงามๆ ผักบุ้ง อันฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกอเพิ่น เบิ่งกอเพิ่นงามๆพี่น้อง กำลังเด็ดเด้นี่ซ้ำนี่ อยู่ข้างบ้านเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องแต่เขาเจ้าบ่กิน ฝรั่งบ่กินเด้อพี่น้องกินบ่เป็น ฝรั่งกินบ่เป็นก็เซ็ตฝาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝาไทยนี่กินเรียบ นี่พี่น้อง ลำงามๆเลยสวยๆค่ะขึ้นก็จะไม่ขึ้นอยู่ข้างบ้านคักแน่เนาะเอาซะเลยพี่น้อง งามๆพี่น้องเบิ่ง หักกุกุโลด เออ สวยๆพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะกำลังขึ้นงามๆพี่น้องเบิ่งยอดเพิ่นผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนๆนี่ยอดเพิ่นขึ้นข้างฮั้วข้อยก็เก็บ นี่พี่น้องลำงามๆเลยค่ะ สวยค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ๆเด็ดโป๊ะๆเอาโลด กำลังอ่อนๆ พุ่นน่ะ หากินใกล้บ้านมื้อนี้พี่น้องหากินใกล้บ้าน ลำเพิ่น สวยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องลำอ่อนๆงามๆ หักตบหักตบเอา กรอบๆ ถ้าว่าไปแกงเทโพมันแซ่บพี่น้อง ผู้ใดสิใจดีแกงข้อยกินบ่น้อ งามๆกำลังอ่อนๆพี่น้อง ขึ้นเต็มเลยค่ะ พุ่นน่ะ เอามาเก็บนำกันพี่น้องเบิ่งสวยค่ะ เบิ่งกอเพิ่นพี่น้อง นี่ ขึ้นอยู่ในกอสิ เอายากแท้ล่ะ หักโคะๆเอา ลำงามๆพี่น้องเบิ่ง ลำเพิ่น นี่ ลำเลยพุ่นน่ะ ฝรั่งเขาเจ้าถางถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าว่ามันเป็นวัชพืช แต่ว่าข้อยนี่กินเบิ่งค่ะ สวย ลำงามๆเลยพี่น้อง กอใหญ่ๆหม่องนี้ นี่ค่ะ สวยๆเด้ กองไว้ก่อน กองไว้ก่อน ฝรั่งไม่กินแต่ฝาไทยกินนะคะ มานะ งามๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ใหญ่ๆเลย แดดส่อง จักเห็นแนมเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย หกในจักหน่อยเด้ มันอยู่ในหกๆค่ะ แต่ว่าก็งามๆ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง กอเพิ่นขึ้นใหม่ๆ สวยๆเลย นี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอาเนาะ ขึ้นกอข้างบ้านพี่น้อง กอนี่พอได้ขึ้นใหญ่ปานใดพี่น้อง กำลังตุปุติปิอยู่ อันนี้หน่อยๆ เอาไปก่อน นี่กำลังขึ้นคือกันพี่น้อง หักเอาตะเปาะแตะแปะพี่น้อง ผักบุ้งฝรั่งเด้อ เขาเอิ้นพี่น้อง นี่ค่ะ ขึ้น อันนี้เพิ่นมีกออยู่ไสเพิ่นก็สิขึ้นหม่องหั่นน่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นเคยขึ้นเนาะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เก็บเอาข้างฮั้วแหน่ เก็บเอานำป่านำแหน่ค่ะ มาเลาะมาลุยกันค่ะ อันนี้ต้นน้อย บ่เอาดอก เขาได้หลายแล้ว พุ้นน่ะ เข้าไปข้างในอีก พี่น้องเบิ่งต้นบักอัน ต้นดอกผักกุ่มพี่น้อง ต้นนี้เป็นแล้วแหม แต่ว่าเพิ่นอยู่สูงแฮง ข้อยขึ้นเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิ่ง งามงาม โอ้ย อยากได้เด้ จักกระปุกหนึ่งมันสูงแท้ ขึ้นเอาเป็นตาตกเนาะ บ่ขึ้น บ่ขึ้น หาเอาม่อนมันอยู่ต่ำ พี่น้อง ผักตำลึงก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะนี่ นี่ งามอยู่ค่ะ กำลังสิเป็นยอดน้อยๆ เอ้า ข้อยเฮ็ดมันหักซ้ำ เดี๋ยวก็สิได้เก็บแล้ว มื้อนี้บ่ทันเอาพี่น้อง มันบ่ทันได้ขึ้นหลายเนาะ เอาไปเก็บมื้อหน้า ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ตำลึงแบบตำลึงบ้านเฮาแน่เด้อพี่น้อง ลวกแซ่บ พี่น้องสำรวจมาแล้ว มันหลายเติบอยู่ ได้พอกำอยู่ดอก เก็บขนาดเนาะ ผักตำลึงพี่น้อง เก็บให้มันป่งออกอีกพี่น้อง อ่อนๆอยู่ แนมเห็นบ่นี่พี่น้อง มันอยู่ฮกเลยเด้อค่ะเด้อ อยู่ฮกในจักหน่อย นี่ค่ะ นี่เป็นยอดตำลึงแบบบ้านเฮาน่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเก็บเอาจักหน่อย จักกำหนึ่ง พอได้ไปลวกกินกับแจ่วกับพริกเนาะค่ะเนาะ งามๆค่ะ ยอดผักตำลึงพี่น้อง อยู่ฮกแน่พี่น้องปีนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยอดขึ้นมาแบบนี้แล้ว ปีนี้ขึ้นเร็วอยู่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่เก็บ บัดตานี้เห็นเพิ่นหลายอยู่ สิได้เป็นกำอยู่พี่น้อง มาดามแจ๋วก็เลยเก็บเนาะ มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง เว้าอาจสิเสียงดังในจักหน่อย เอ้ย เสียงลมดังในจักหน่อยพี่น้อง นี่ นี่ก็เป็นป่าพี่น้องป่าข้างทางเด้อค่ะ ที่มาดามแจ๋วมาเก็บผักอันตำลึงค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิเกิดอยู่ในต้นอันนี้ค่ะกำลังขึ้นกำลังหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวก็สิได้หมุนเอาละเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะเอาลุยเฮาลุยไปนำกันค่ะ ค่ะพี่น้องเก็บผักตำนินก็มาดามแจ๋ว ผักตำลึงนะคะ นี่งามๆพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆยอดอ่อนๆ นี่ ตอนแรกว่าสิบ่เก็บ ไปเฮ็ดมามันคือจังหลายอยู่ก็เลยเก็บพี่น้องนี่ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เก็บไปลวก ไปลวกกินกับแจ่วกับน้ำพริกพี่น้องแซ่บคือกัน แกงจืดก็แซ่บตำลึงแบบนี้ตำลึงแบบบ้านเฮาเลยค่ะ เอาหญ้าหลายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเอาหญ้าออกพี่น้อง เอานี่ ก็ขึ้นแบบ ดึงเอา งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอาหญ้าออกเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นขึ้นกับหญ้า <laughs> หลายอยู่ ม่อนสิกำลังขึ้นก็มีพี่น้องเอาม่อนมันยาวแล้วเนาะ แล้วก็ ดำแจวก็อันนี้ล่ะหาเลาะหาอยู่หากินแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้ลมแห้งในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว้า นี่ งามอยู่ค่ะลมแห้งบ่ลมพะงานมื้อนี้พี่น้อง ตำลึงเฮาก็ได้กำเองเป่งอยู่พี่น้องพอได้ลวกอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เนาะเอ้า มื้อนี้ลมมันแห้งหลายพี่น้องจ๋ามาดามแจ๋วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะเพราะว่าอันถ่ายให้เบิ่งเบิดบ่ได้ดอกพี่น้องมันรกหลายบุญเขาไปนำ <laughs> รู้ตนพี่น้องรู้ตนผู้เบิ่งค่ะเอ้ามื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมักก็กด ไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้องกดติดตามให้นำเด้อเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะลมแห้งหลายพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง